โอ้ยเนาะ ปะปะกลับบ้านปะ สวัสดีครับผมอยู่กับพ่อนายนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พ่อนายกับแม่นินจะพาไปใส่ปุ๋ยมันนะครับผมอยู่ไฮมันนะครับ ไปกันครับ ใกล้แล้วครับผม ทางไปไฮมันครับผม นี่ละ ครับผมหอดไฮมันกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ปุ๋ยมันตั้งแต่นี้ไปเลยครับผม อุ้ย ปูนครับ ฝั่งนี้ก็แมนนะครับ ฝั่งนี้ก็แมนเบิดนะครับผม แต่ว่ามื้อนี้เราก็เอามากระสอบเดียวครับผม สองคนกับแม่นินก็น่าจะ ได้กระสอบเดียวนี่นะครับ มือละเล็กมือละหน่อยครับผม อย่าหักโหมหลายไฟ ไปครับผมใส่ปุ๋ยมัน เดี๋ยว พูนน้องนั่นน่ะใส่ ใส่ตัวนี้กับทางเจ้าน่ะใส่กูกัน ใส่ใส่กัน หย่ำซื่อๆตัวแม่นบ่ เจ้าอย่าไปไกลนี่เจ้าย่างแต่หล่องนี้เลย เจ้าย่างแต่หล่องนี้ ข้างหน้าเจ้าสิใส่จังไดเจ้าสิใส่สาม
อืม เดี๋ยวไปใส่ตัวนี้ เดี๋ยวล้างหน่อยนี้
นี่ครับ ใส่ปุ๋ยมาหอน นี่ ห้างมิ่มพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่ง เอ้ย ของดีของดี <laughs> ของดีครับผม เอาไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ ไปครับผม พูนแม่นินหอดพุ่นแล้ว เอาตามไปครับ ตามไปก็จะไปเจอกันอยู่พูนสุดพุ่นเลยครับพ่อสุดพุ่นแล้วเขาก็ ตีลบมาอีกนะครับผม คนเรา ไปที่ละลองนะครับไปที่ละลองนะครับ ลองละ สองฝั่งเนาะซ้ายขวาครับผมหยอดซอยกันครับผม เฮ้ยหัวมันก็งามงามเลยครับพี่น้องปีนี้ขอให้ราคาดีๆเด้อครับเด้อ ไปลุย ดีมากขึ้นกดไทย โอ้ยเนาะ ปะปะกลับบ้านปะ
เฮ็ดหยัง
ใส่ปุ๋ยมัน
ใส่ปุ๋ยคือนอนใส่จังสาร
ว่าใส่ยังไงก็ได้ตัวให้เมียไปตัว
เออป้าป้ากลับกลับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อนายและน้องชีวา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พ่อนายและน้องชีวาด้วยนะครับ พ่อนายและน้องชีวาจะตั้งใจทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดเลยครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ